I don't know where we are. If we lost, try to find us. Here you look around. It's really, and we, anyway, we be inside the island, okay? We are not only one <laughs> island here.
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเกาะเล็กๆของประเทศอิตาลีนะคะ เป็นภาคใต้ของอิตาลีนะคะ อันนี้เราจะมาดูพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่สมัยโบราณนะคะ ที่เขามีการขุดบ่อแล้วก็เป็นเมืองเล็กๆของประเทศอิตาลี ของคนในเมืองนี้นะคะ อันนี้คือแบบเขาขุดลงไปใต้ดินลึกมากเลยนะคะ แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้คือที่เขาอยู่เป็นเหมือนคล้ายๆโบสถ์ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนคืออยู่ข้างใน เป็นบ้านหลัง เป็นแบบเขาสร้างด้วยนี่ สร้างด้วยหินทั้งหมดเลยนะคะ สร้างเล็กๆ เป็นเล็กๆ มันสร้างด้วยแบบหินทั้งหมดเลย แล้วคนสมัยก่อนคือตัวเล็กมากเลยนะคะ เท่ากับคนเอเชียเราอะเนาะ เท่ากับเด็กๆอะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าคนอิตาลีก็เริ่มสูงขึ้นแล้วอะไรเนี่ยนะคะ อันนี้คือภาคใต้ของอิตาลีนะคะที่อยู่ใกล้ที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ดูนะคะว่าเขาเขียนว่าอย่างไรนะคะแต่เราพักกันตรงที่เกาะของคอเรเลียนะคะ เป็นเกาะภาคใต้ของอิตาลีนะคะ ทางเล็กมาก ดูดิคนเดินคือต้องก้ม ขนาดเราเป็นคนเตี้ยเราต้องก้มอ่ะ คนสมัยก่อนเขาตัวเล็กมาก ดูสิ เขาตัวเล็กมากแล้วเขาสร้างอันเนี้ยขึ้นมาได้ยังไง คิดดูแบบตัวเล็กกว่าตัวเราอะแต่เขาสามารถที่จะยกหินก้อนใหญ่ๆ แล้วสร้างขึ้นมาแบบอลังการสูงประมาณเกือบ 4 เมตรนะคะ ของจริง แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะบอกระบุได้แน่ชัดได้ว่าเขาสร้างในปีไหนนะคะ อันนี้ทุกคนกำลังรอเข้าไปนะคะ มันจะเป็นแบบทางเข้าไปแคบมากแล้วเล็กมากมากๆเลยนะคะ ตรงกลางนั้นจะเป็นน้ำนะคะ เป็นที่เขาเจาะน้ำนะคะ สมัยก่อนก็จะมีน้ำเต็มเลย เขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆตาน้ำอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีหมู่บ้านรอบๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือทางเล็กมาก ทางลอดเข้าไปเล็กมาก คิดดูว่าเรายังเข้ายากขนาดนี้ แล้วคนสมัยก่อนอ่ะ เขาต้องตัวเล็กแค่ไหนเขาถึงจะผ่านเข้าไปได้ตรงนี้นะคะ อันนี้หินพวกนี้นะคะ มันป้องกันได้ทั้งความเย็นและความร้อนนะคะ ที่นี่เขาจะประมาณหนาวสุดก็คือประมาณ 20 องศานะคะ เขาจะไม่หนาวกว่านี้ เขาจะไม่มีหิมะนะคะ อันนี้มันจะใกล้กับทางแอฟริกาเนาะ มันแบบว่ามันร้อน มันเป็นเขตร้อนอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็คือ ยุโรปเขตร้อนเนาะนี่คือทางแคบมากดูสิทุกคน
No, it's okay.
บางคนน่ะเกรงใจเราไม่อยากเราเกรงใจเขาเราไม่ อยาก
Me too, because quite slippery, you know.
ถ่าย รูปเขาข้างหน้า เขา เนี่ย
This one is more impossible.
เราก็เลยถ่าย แบบ เอาข้างหลังแล้วกันเนาะ
It's very hot here too.
นี่คือทางลงบันไดนะจ๊ะ คือแคบมากแล้วเรา
Yeah, it's smaller now.
ว่าเราอ้วนนะแต่
I think you okay.
ก็คือไม่ถึงขั้นกับว่าต้วมเตี้ยมอะเราอะขนาดเราเป็นคนเอเชียยังเข้าเกือบ
I think it's okay.
แทบไม่ได้อะเนาะ
Yes, I sure. <laughs> I sorry.
ป้าแกเข้าไม่ได้นะคะป้าแกน่ารักมากป้าแกไม่กล้าลงนะคะป้าแกเข้าไม่
Yeah.
ได้
Yes, it's so small.
Open part inside of it without a roof,
เอออันนี้ คือเขาดู ให้เราดูนะคะว่ามันเขาลักษณะของภายในที่เขาสร้างขึ้นมามันเป็นยังไงนะคะ
and where you can
อันนี้ก็คือ
know that it comes from the drop from the Giara Shadow,
แล้วเขาก็จะมีแบบปล่องนะคะปล่ องให้อากาศถ่ายเท แล้วเขาก็จะมีกั้นหน้าต่างเล็กๆเหมือน
People did was looking for.
อันนี้ใต้ข้างล่างคือเป็นน้ำนะ นี้มองไม่เห็นนะคะ คือน้ำน้อยมากแต่ก็ยังมีน้ำอยู่นะขนาดข้างนอกตอนที่เราไปประมาณ35องศาก็ร้อนมากเลยนะ นี่ทุกปล่องเขาจะมีแบบว่ามองสามารถมองเห็นข้างบนได้ คือเขาเปิดปล่องข้างบนนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเท อันนั้นข้างหลังนั้นคือที่เป็นหน้าต่างเล็กๆนั่นคือเป็นหน้าต่างนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรกับหน้าต่างอันนั้นนะคะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นการหน้าต่างที่สำหรับเขาส่องน้ำและคนเดินอะไรประมาณเนี้ย
The floors have
แต่เราก็เข้าไปไม่ได้นะคะ มันเล็กมากสำหรับ ทุกคนเนี้ยมันสำหรับคนที่ตัวเล็กๆก็คือทำได้ แต่ดูวิธีการที่เขาวางหินนะ เขาวางหินได้แบบ เป๊ะมาก สวยมากหินแบบ
Which has the same conical structure but
คือเขาวางไม่ดี
smaller, and that's the only difference.
มากอะเป็นพีระมิดเลยอะ
That stone is not a keystone.
นู่น มีหิน บ้านด้าน
It means that it was only posed
บนสุด มีอยู่หิน ลูกหนึ่งที่
on top of the room.
ปิดฝานะ
So this technique is called also fake dome for that reason.
คะ หินอันนี้เขาจะเปิดแล้วก็ ปิดนะคะเพราะว่าเขาจะให้แบบว่า
To go to the
ให้อากาศถ่ายเทถ้าหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยหน้าหนาวหน้าร้อนเขาจะมีหินอันนั้นจะช่วยในการระบายอากาศเนาะ อันนี้ก็คือเรา ภายในนะคะ ตรงกลางจุดกลางนะคะ นี่เราจะ เดินเข้าไปอีก <laughs> มุมหนึ่งนะคะนูเดินแบบ แคบมากคิดดูดิทุกคน แต่ข้างในเย็นมากเลยนะ ขนาดข้างนอก35ข้างในเย็นมาก แล้วอันนี้คือที่เขาเก็บน้ำคือแบบว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า ระบายน้ำเก็บน้ำนะคะ เก็บน้ำไว้ให้ เพื่อเวลาที่เขาเอาขึ้นมาจากตรงนั้น แล้วเขาก็เป็นการแบบระบายน้ำนะคะ เขามีปล่องมีรูเล็กๆด้วยนะเห็นไหม อันนั้นเพื่อที่ระบายน้ำแล้วเอาระบายอากาศเนาะ แล้วจะมีคนโยนตังลงไปด้วยนะคะ เห็นตังเหรียญหลายประเทศมากเลย เราก็โยนตังเหรียญไทยไปด้วยนะคะ รัชกาลที่9นะคะ เราโยนลงไปแต่ลืมถ่ายให้ดูนะ แล้วน้ำก็ยังมีอยู่นะคะ ขนาดเป็นเนินเขาบนเขาด้วยนะคะ น้ำก็ยังมีอยู่นะคะ เรากลัวโทรศัพท์หล่นลงไปเราก็เลยไม่กล้าแบบเดินมากเนาะ แล้วของเราเยอะมากเราไม่ได้วางแผนไว้เลยแค่พอเห็นว่าอะไรดีก็เลยขึ้นโดดรถเมล์ขึ้นมาเลยนะ เรานั่งรถเมล์ต่อภาษาเขาเราก็ไม่เข้าใจใช้ระบบ Google เอานะคะ นี่ผ่านมาได้เพราะรู้ Google เลยนะคะ ต้องขอบคุณรู้ Google อันนี้คือบันไดขึ้นไปแบบ เขาทำได้ดีมากๆเลยนะ เราชอบมากๆ มันจะเป็นแบบหิน แบบ หินทุกก้อนนะมันหนักมากเลยนะ แล้วเขาตัวเล็กกว่าเราครึ่งนึงอะ แล้วเขาใส่เข้าไปได้ยังไงคิดดูดิ เออเหมือนอันนี้เราจะใช้วิดีโอซ้อนหรือเปล่านะเราไม่แน่ใจ อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้อีกหนึ่งห้องนะจ๊ะ มีเพื่อนเราที่ใส่เสื้อส้มๆนะ เรามากันสองคนสองสาวนะ เราเดินทางกัน เดินทางสามคนจ้ะแล้วแต่เหลือแค่สองคนเพราะอีกคนนึงเขาไม่มีกิ๊กเนาะเราก็เลยเหลือกันสองคนนะจ๊ะ แต่ว่าเดินทางก็สนุกนะคะ ไปง่าย มันเรานั่งรถเมล์ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง เรา รอบแรกเรามาสายตรงจากเคีย